สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับหนุ่มอุบลครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มตำเล็บมือนางมาใส่เห็ดหูหนูพร้อมพี่น้องนะครับ นี่ครับส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับผักต่างๆนะครับ ใส่กันเลยพี่น้องครับ ใส่กันตั้งแต่ตำบักพริกนี่แหละครับ ตำบักพริกและกระเทียมที่เตรียมไว้ครับ ลำมันโหลดครับ คิดไว้ดีนะครับ มันสิเข้าตา อ้าวใส่ถั่วลงไปพร้อมครับ ตำแหลกแล้วบ่ มะเขือเทศลงไปครับ ปรุงเครื่องแล้วนะพี่น้องอันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่า ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายครับตามไส้ก็ได้แล้วแต่ผู้มักครับ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ หรือผู้ใดมักบักนาวก็ใส่ได้บักนาวก็ได้ครับ แล้วแต่สูตรแล้วแต่ผู้มักครับผงชูรสผู้ใดมักก็ใส่หลายๆครับแต่บ่ย้านหัวล้าน อันนี้น้ำนัวครับขาดด้วยเลยครับเนี่ย ปลาร้า ตำจักหน่อยพี่น้องให้น้ำมะเขือเทศมันออกจักหน่อย หอมห่วยๆเลยพี่น้อง บ่ทันกินอยู่น้ำลายแตกเลย ใส่เลยครับ บักฮุงนะครับมะละกอเนี่ยฝานไว้ครับ โคกก็น้อยๆพี่น้องพ่อผมบุ บ่พอจังว่ากันครับลองตำมัน เป็นไงพี่น้อง เนี่ยมีหมุนพร้อมได้น้อยหนึ่ง ใส่เห็ดหูหนูลงไป หูหนูหูนี้ครับหูโบราณกับหูดำแค่นี้แหละ
Oh no!
สงสัยสิหล่นดีๆพี่น้อง ตับมาได้แล้ววะที่นี่ นี่มันโคกหน่อยหรือเห็ดหลายครับสิแม่นโคกหน่อยล่ะพี่น้องเปลี่ยนครับ ใส่กระมังใหญ่ๆเท่านี้แหละ ว่าซั่นมันสิเหี่ยออก ใส่กระมังเลยกระมังสแตนเลสอย่างดี จากฮาร์วาร์ด คนจักหน่อยพี่น้องครับ เป็นไงครับหน้าตาสีสันพอได้บ่พี่น้อง เนี่ยใส่ผักชีหอมใบเลื่อยเข้าไปครับหอมเปรย์บ้านเรานี่แหละ เผ็ดแหน่หน่อยครับอันนี้ เผ็ดเปรี้ยวหวานครับเหมือนเดิมรสเดิม นี่ ชิมเบิ่งคือเก่าครับสั่งน้ำหนักมาจากบ้าน ชิมมาได้แซ่บรสเพิ่นว่า คือบ่พี่น้อง ไปครับไปแซ่บๆนำกันพี่น้องครับเทใส่จานละเด้อบัดนี้ ไปทากินกันเลยครับเฮา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับหนุ่มอุบลคนไกลบ้านครับทางช่องธันยาChannel คือเก่าพี่น้องนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินนะครับ ส้มตำเล็บมือนางว่า ใส่เห็ดหูหนูพร้อมพี่น้อง เผ็ดๆเลยครับ เล็บบัก นี่พี่น้อง ตีนใหญ่ๆนะครับตีนไก่เฮานี่แหละ ลองเลยเนาะ เฮ็ดหลายๆล้นโคกพี่น้อง <laughs> ตำล้นโคกมา แล้วก็ผักกาดครับพี่น้องจักผักกาดหยังบ่เนี่ย รสชาติคือสิออกคือผักสลัดนี่ครับ เห็ดหูหนูพี่น้อง หูหนูหูนี้ หูหนูหูหนี หูบ่ล้างบ่หูคือดำ หูหนูไม่ล้าง ส้มตำไหนคือบ่เห็นบักหุ่งวะ คำใหญ่ๆเลย เอากันครับก็ผัก จักมันเอิ้นผักกาดหยังครับ เห็นงามดี หอมเปรี้ย แนะนำตีนแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง ใกล้กว่าตีนแบบที่เขาบ่ทันอีกแนวหนึ่งนะเขาเรียกหยังก่อนตีนไก่ธรรมดาเนาะอันนี้เขาเรียกเล็บมือนางเนาะ <coughs> แบบนี้มันจะบ่มีผลกระทบกับแขวปลอมของท่านนะครับ <laughs> ฝากไว้นำนะครับ ผู้ใดลงสีบ่ดีแนะนำตีนแบบนี้ครับ ราคาก็ต่างกันบ่หลายพี่น้องอันนี้โลละ100เนาะ ไอ้ตีนธรรมดาประมาณโลละ70พี่น้อง ไปเก็บผักมาแต่วัดอยู่แล้วผักชี เมื่อใดรู้หลวงพ่อจะเห็น น้ำนัวพี่น้อง ชุ่มคอ
Oh no!
หูจักบ่แน่นี่ครับ มะเขือเทศเด้อพี่น้อง ไหวไหม
บ้าเปล่าเนี่ย
อ๋อไหวแล้วเนาะ <laughs> ไหวมันจะบาปเลยครับแต่พระเทศยังไหว กรอบดีครับพักกันเนี่ย น้ำแตก ก็ตัวครับขออภัย ชุ่มคอ ตำบ่แหลกปานใดครับบักพริก คกหน่อยพี่น้อง จนใหญ่ๆใส่ซ้ำครับ นี่มันคกหน่อยแล้วเฮ็ดหลายพี่น้องคกหน่อยเลยครับแต่กี้มันอยู่สองคนเฮ็ดกินหน่อยๆครับ เรื่องพาหนูไปอาบน้ำครับ หนูไม่อาบน้ำหูหนูดำ มันจะแล่ด้วย โอ้เด็ดครับพี่น้อง กึดกึดดีครับใกล้กับกุ้งพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเลยครับเดี๋ยวสิว่ากัน กุ้งก็ดีคือกันครับ แซ่บคนละแบบเนาะ ตีนใหญ่ๆเลยพี่น้อง กรอบดี คือบักนาวพี่น้องเอาออกก่อน ขอไปหลายๆครับ ผม สูงพอพี่น้อง โอ้เผ็ดพี่น้อง ลึดคอเลย สดหอนน้ำพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บล่ะ โอ้ย โอ้เผ็ดพี่น้อง ยังคักครับ ฝากไว้ครับคลิปนี้เอาล่ะครับ เผ็ดหลาย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อครับอย่าลืมครับลูกหลาน มื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเผ็ดหลายครับอยู่ดีมีแฮงพี่น้องสวัสดีครับ